สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง Seller Showcase นะคะในแคมเปญ Thailand Comic Con Online สองพันยี่สิบ นะคะ แคมเปญแรกของ Thailand Comic Con ที่คุณสามารถช็อปสินค้า Pop Culture ได้ง่ายๆเพียงแค่ปลายนิ้ว ตอนนี้นะคะเรามีจัดแคมเปญอยู่บน Shopee และ Lazada นะคะ เริ่มแล้ววันนี้จนถึงวันที่ สอง ธันวาคมนะคะ ใครที่ชมอยู่ตอนนี้นะคะ อย่าลืมเข้าไปเก็บโค้ดนะคะ ทั้ง Shopee และ Lazada แจกโค้ดอยู่ ทาง Lazada นะคะรู้สึกว่าจะแจกโค้ดสูงสุดถึง ห้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะ แล้วก็ Shopee แจกโค้ดสูงสุดถึง แปดร้อย บาทนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาอยู่กับ Stationery น่ารักน่ารักนะคะ จะมี ทางเจ้าของนะคะแบรนด์นะคะจะมาแนะนำสินค้านะคะ เราอยู่กับคุณเอ็มแล้วก็คุณไมค์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวให้แนะนำตัวนิดนึงนะคะว่ามีความเป็นมาเป็นไปยังไงกับดีลกแล้วก็กับตัวแบรนด์
Kakao Friend นะครับก็ก่อนอื่นก็อยากจะแนะนำตัว
ค่ะ
character Kakao Friend ก่อนนะครับตัว
ค่ะ
Kakao Friend เองเนี่ยก็คือเป็น character อันดับหนึ่งจากประเทศเกาหลีนะครับที่ว่าเอ่อเพิ่งได้รับสิทธิ์นะครับเอ่อเข้ามาเปิดตลาดในประเทศไทยนะครับเมื่อปีที่แล้วนะครับผมซึ่งตอนนี้ก็คือตัว
ค่ะ อืมค่ะ
character Kakao Friend เองเนี่ยก็จะมีความน่ารักนะครับก็เอ่อตามสไตล์ของเกาหลีนะครับผม
ค่ะ อืมน่ารักมากจริงๆค่ะ ที่เราขึ้นรูปอยู่ใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่
ใช่ครับ
ก็คือตอนนี้ก็คือน้องมาเมืองไทยเรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งก็
โอ้โห ค่ะ โอ้ ค่ะ
เอ่อเป็นโอกาสดีที่ว่าทางดีโลกเองเนี่ยคือว่าได้สิทธิ์นะครับในการจดลิขสิทธิ์ตัวเนี้ยของทาง
ค่ะ
Kakao Friends นะครับในประเทศไทยนะครับผมแล้วก็ผลิตสินค้าน่ารักน่ารักออกมาให้กับแฟนๆชาวไทยได้สะสมกันนะครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วเราจะมาพูดถึงทางดีลกว่าเป็นยังไงมายังไงถึงได้มาจับตัว Kakao Friend มาทำของน่ารักน่ารักแบบนี้ออกมา
ครับผมก็สำหรับเอ่อทางดีลกนะครับปกติแล้วทางดีลกเนี่ยครับทำเครื่องเขียนเอ่อทำสินค้าพวกกลุ่มเครื่องเขียนมาก่อน
ค่ะ อื
เปิดมาประมาณยี่สิบกว่าปีแล้วครับแล้วก็ทางใช่ครับ
ม โอ้ มีประวัติยาวนาน ค่ะ
ก็ก็เราเล็งเห็นว่าเฮ้ยตัวลิขสิทธิ์ตัวเนี้ยมันเป็นอันดับหนึ่งจากเกาหลีใช่ไหมครับอ่าเราก็เลยมองว่ามันน่าจะขายดีแล้วก็แฟนๆที่ที่เมืองไทยก็เยอะด้วย
อื ม ค่ะ
เยอะอยู่
ค่ะมีฐานลูกค้าอยู่แล้วค่อน
จะมี
ใช
ข้าง
ใช่
่
กะค่อนข้างใหญ่ค่อนข้างกว้างใช่ไหมคะ
ครับใช่ ใช่ครับ
อันนี้เป็นความชอบส่วนตัวด้วยหรือเปล่าคะ
ก็ใช่ครับเพราะว่าเราเวลาเราไปไปเที่ยวเกาหลีอย่างเงี้ยเราก็จะมี
โอเค ค่ะ ค่ะ
เราก็จะมีไปไอช็อป Kakao เนี่ยที่เกาหลีตลอดเป็นช็อปใหญ่มาก
อ่า
ใช่
ก็เลยเกิดความประทับใจอยากจะนำมาผลิตเอง
<laughs> ใหญ่มาก ใช่ครับใช่
แล้ววันนี้เราเอาอะไรมาบ้างคะ เยอะแยะไปหมดเลยบนโต๊ะ อันนี้คือคอลเลกชันตัวใหม่ที่ออกมาเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อันนี้เป็นคอลเลกชันพิเศษจากทาง Dilokstationery นะครับเอ่อตัวนี้นะครับจะเป็นคอลเลกชันของ
ค่ะ
Little Friend Park อ่า
Little Friend
จะเป็น Little Friends Park
Little Friend Park อ๋อ
ใช่ครับ อ่าก็คือสินค้าทั้งหมดจะเป็นกลุ่มอ่าสมุดแล้วก็สติกเกอร์แล้วก็มีตัวนี้จะเป็น
ค่ะ
planner ครับอันนี้
เป็น planner เป็นเหมือนกับเอ่อลงตารางว่าวันนี้จะทำอะไร
อ่าใช่ครับ ใช
อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
่
อ๋อเด็กวัยรุ่นชอบ
ใช่ ใช่ครับ
โอ้ยแต่อย่างจีนี่ไม่น่าจะทันแล้วนะคะ
<laughs> ยังได้นะครับ
<laughs> อ๋อเหรอคะ
มันใช้ใช้ในใช้แบบงานก็ได้นะครับ
โอเค เดี๋ยวขออนุญาตเปิดดูได้ไหมคะ
ได้ครับได้ครับเริ่มจากตัว planner ก็ได้ครับ
planner นะคะตัวนี้เป็น
ใช่
character ชื่ออะไรคะ
เอ่อตัวนี้เป็น A Peach ครับ
เอพีครับผม
A Peach นะคะ
อ่า A Peach
ด้านในเขาก็จะเป็นหน้าแรกยังไม่มีอะไร
อ่าหน้าที่หน้าถัดไป
อ่ะอยากอยากให้เปิดแล้วก็แบบ
ได้ครับ โชว์นิดนึง
แนะนำนิดนึงอ่ะให้กล้องดูเลยค่ะ
อ่าอันนี้ครับก็เป็นเหมือนเป็น weekly weekly planner นะครับ
ค่ะ
ก็คือเนื้อในอะครับก็จะเป็นฝั่งนี้จะเป็นวันอ่าอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นเอาไว้จดแบบเหมือน
ค่ะ อืม
to do list หรือจดโน้ตทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า กันลืมใช่ไหมคะ
ใช่ครับตัวนี้เล่มเล่มก็จะไม่ไม่หนามากครับจะใช้ได้ประมาณสามเดือนครับจริงๆนะ
ค่ะ โอ้สามเดือนก็ก็นานอยู่นะคะ
ใช่ก็ประมาณสิบสามวีคอ่า
อืม น่ารักด้วยนะคะ
ใช่
แล้วก็มีหลาย character ด้วยกัน อันนี้ถ้าเป็น planner นี่ออกมากี่แบบคะ
เอ่อมีทั้งหมดสี่แบบครับ
สี่แบบนะคะ
ก็จะมีเอ่อมีน้องไรอันน้องไรอันจะเป็นสิงโตครับอ๋อเดี๋ยวโทษนะครับตัว planner เราจะมีตัวสติกเกอร์ตัวนี้แถมมาให้ด้วยอ่าทุกอัน
สติกเกอร์ เอาไว้ทำอะไรคะสติกเกอร์
ก็เอาไว้แปะแปะเล่น
แปะ
แปะ
เลยเนาะ
ให้
เล่นใช
ใช
สวยงามต่กแต่งมุ้งมิ้ง
่ ใช่ครับ
ก็จะเป็น
ค่ะ
สติกเกอร์ที่เป็น limited edition ด้วยจะมากับ
อ๋อ
planner เท่านั้นอาจจะไม่มีขาย
อ๋อถ้าอยากได้สติกเกอร์ต้องซื้อ planner รุ่นนี้
ใช
ใช่
เท่านั้น
่
ใช่
รุ่นอื่นๆไม่มีใช่ไหมคะ
ไม่มี
ไม่มีครับ
แล้วก็อย่างที่สำคัญคือตัวนี้เองเนี่ยก็คือได้รับสิทธิ์ถูกต้องนะครับกราฟิกทั้งหมดเนี่ยคือได้รับลิขสิทธิ์ถูกต้องหมดเลยทุก
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ทุกดีไซน์ทั้งหมดเนี่ยคือว่าตรวจผ่านจากทางเกาหลีนะครับนั่นก็จะทำให้มั่นใจได้ว่าสินค้าทุกอย่างเนี่ยคือถูกต้องตามลิขสิทธิ์แน่นอน
ค่ะ อืมมั่นใจได้เลยนะคะว่าเราสนับสนุนนะคะที่เป็นต้นสังกัดนะคะ
นะครับจากเกาหลีเลย
ครับ
ครับผม
อ่ะ
ผม
เรื่อง planner เราจบแล้วต่อไปเป็นตัวอะไรคะ
อ่ะ ต่อไปจะเป็นเอ่อโทษนะครับ
อยากจะแนะนำอะไรเอ่ยน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย
เป็นอันนี้อันนี้จะเป็นสมุดนะครับสมุดเป็นสมุดริมได้อ่าเราก็จะมีทั้งหมดสี่ลายเหมือนกันคือหลักๆแล้วที่คอนเซปต์ที่เราทำมาก็ครับก็จะมีเป็นน้องไรอันไรอันเป็นเป็น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เป็นสิงโตครับผม
สิงโต อ่าเป็นสิงโตตัวนี้นะครับ
อ่าน้อง
อันนี้
ไรอัน
ไรอัน
คือน้องไรอัน
ครับวันนี้ก็จะแบบแฟนคลับเขาเยอะมาก
จริงเหรอคะ
ใช่ครับเรียกได้ว่าใครไปก็ต้องถ่ายรูปกับไรอันต้องรู้จักน้องไรอัน
อื มดูแก้มเขาสิ
ใช่ แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็น A
ค่ะ
เอพีชนะครับ
Peach ครับโทษนะครับ
A Peach
มัน เดี๋ยวมันจะ เนี่ยโทษนะครับ
อ่า YouTube
นี่นะครับเป็น
พีช
อ่า
A Peach
น้องสีชมพูตัวนี้นะคะ
ใช่ เนี่ยครับ ตัวนี้ก็เป็นที่นิยม
ค่ะ
ในหมู่วัยรุ่นอ่า
ค่ะ
ซึ่งมัน
โดยเฉพาะ
แน่นอนละ
ก็มี
ที่โดยเฉพาะที่ญี่ปุ่นนะครับ
เขาเป็นแบบ อ
ตอนนี้ก็คือกำลังได้รับคื
อืม
ม
วามนิยมมากนะครับผมของตัวเอ
ค่ะ
พี
มีมีมีคาเฟ่
สีหวานแหววออกเป็นพาสเทล
ใช่
ใช่ครับ
เล็กๆอ่
ครับ
ใช่เขามีคาเฟ่ของเขาด้วยนะ
า จริงเหรอคะ
ใช่
ใช่ไหมครับที่ญี่ปุ่น
ที่เกาหลีแล้วก็ที่ญี่ปุ่นด้วยครับ
แล้วเมื่อไหร่จะมีในไทยคะ
อันนี้ต้องรอติดตามครับผม
ต้องรอนะครับต้องรอก่อน
<laughs> เดี๋ยวต้องติดตามนะคะ
ครับ
โอเค
สีชมพูนี่ก็หวานมากเลยตัวนี้เป็นตัวอะไรคะสีชมพูชื่ออะไรคะ
ครับ อันนี้เป็นตัว ตัวทูบครับตัวทูบ
ตัวทูบนะครับ
ทูตคือ
ทูบคือเป็ดนะครับ
ทูบครับ
น้องเป็ด
ผมก็เป็นน้องเป็ดใช
ใช่
่
อ๋อ ปกติเราจะคุ้นชินกับเป็ดเหลือง วันนี้เรามาเจอ
อ่า
อ่า
เป็ดสีขาวอุณหมูกไหลด้วยค่ะทุกคน
<laughs> เรียกคอนเซ็ปต์มันน่ารักมากครับมันจะเป็นแบบเหมือนเป็นย้อนวัยอ่า
ใช่
ตอนที่ยังวัยเด็กอยู่
ค่ะ
ใช่
อื
ครับผม
ม ส่วนอีกตัวจะเป็นธีมใช่ไหมคะ มีมีภาพขึ้นไหมคะ เป็นธีม character
นี่ไหมครับ
เป็นเป็นอันนี้เนาะ
โอเค
จะเป็นธีมแบบนี้เลยนะคะ
ใช่ครับใช่ครับจะเป็นแบบนี้ครับ
อ๋อถ้าเราอยากได้แบบให้น้องครบกันทั้งสามคนเลยเนี่ย
ก็คือ
อยู่ในเล่มเดียวกันก็ต้องเป็นเล่มนี้
ใช่ครับ
เป็นธีมของเขาค่ะ อันนี้จะเป็นสมุดโน้ตนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ อยากจะเอาไว้จดโน้ตเวลาเข้าประชุมนะคะ ประชุมเครียดเครียดเปิดหน้ามาเจอน้องสิงโต เจอน้องพีช
ครับ
สบายใจค่ะ ไม่เครียดอีกต่อไป อ่ะ ไปตัวต่อไปเลยค่ะ
อ่าตัวต่อมาก็จะเป็นเอ่อเป็นเอาสติกเกอร์ก่อนก็ได้ครับ
สติ๊กเกอร์ก่อนอ่ะ
สติกเกอร์นะคะ
อ่าเป็นสติกเกอร์ครับสติกเกอร์ตัวนี้ก็จะเป็น limited edition เหมือนกันก็คือทั้งคอลเลกชันเนี่ยจะเป็น
อืม
limited edition ที่เราออกมาอ่าใหม่อยู่นะตอนนี้
เป็น New Arrival เลยที
ใช่เป็น new arrival ด้วยครับ
เดียว เปิดตัวที่นี่ที่แรกเลยหรือเปล่าคะ
เอ่อตอนนี้จะมีวางขายหลายช่องทางเหมือนกันใช่ครับแต่สามารถช้อปปิ้งใน
อ๋อโอเค
Shopee กับ Lazada ได้อ่ะ
โอเค อันนี้เป็นสติกเกอร์นะคะ สติกเกอร์เราก็จะมีหลายแบบใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็จะคงคอนเซปต์เดิม
เป็น character น้องเหมือนเดิม
อ่าใช่ครับใช่
ก็จะมีหลายอารมณ์นะคะ อย่างเช่นตัวนี้ อุ้ยตายแล้ว ดูหน้าตาสิคะ
กลัวกลัวมันไหล
อุ้ยตายแล้ว ขอโทษค่ะ
ครับ
อยากให้ดูความน่ารักของเขานะคะ สีหน้าแล้วก็ท่าทางน่าเก็บสะสมมากเลย เวลาที่เรามีสมุดน่ารักน่ารักแล้วเวลาจดอะไรอยากจะได้แบบอารมณ์นั้นๆ เราก็เอาน้องไปแปะเพื่อเสริมอารมณ์เรา
อ่า ครับ
เพิ่มเติมได้เข้าไปอีก
ใช่ครับผม
อันนี้ราคาประมาณเท่าไหร่คะ
เอ่อตัวสติกเกอร์จะอยู่ที่สามสิบบาทซึ่งราคาไม่แพง
สามสิบบาทเท่านั้นไม่แพงเลยค่ะ
อ่ะ
น้องน่ารักมากจริงๆซื้อครบเซตแบบนี้เอาไปแปะ
ครับ
รับรองอารมณ์ดีทั้งวันค่ะ อ่ะ ต่อไปเราพูดถึงตัวอะไรบ้างคะ
เห็นด้วย อ่าแล้วก็จะเป็นที่เหลือก็จะเป็นสมุดเหมือนกันครับ
ค่ะ เป็นสมุดเหมือนกัน
ก็คงคงคอนเซปต์เดียวกันแต่ก็เอ่อจะต่างกันที่เป็นสันลวด
ค่ะ ค่ะโอ้ยมีโน้ตเล่มเล่มเล็ก
อ่าเป็นสันห่วงใช่ครับเป็นเล่มเล็ก
นะครับอันนี้จะ
อันนี้จะเป็นขนาด บี เจ็ด
บี เจ็ด เป็นสมุดโน้ตพกพาใช่ไหมคะสำหรับคนที่ชอบจดเวลาที่ออกไปข้างนอก
ใช่ ใช่ครับใช่
แล้วก็อยากจะบันทึกอะไรเล็กๆน้อยๆนะคะก็เหมาะมากที่จะพกตัวนี้
ใช่ครับ ตัวเนี้ยมันสามารถที่จะพกพาใส่กระเป๋าเสื้อได้
โอ
อ่าเราอ้อกแบบเป็นแบบเหมือน pocket notebook เวลาคุณแบบออกไปเที่ยวหรืออยากจดเกิดแบบอยากเขียนโน้ตขึ้นมาอ่ะก็เขียนได้เลยพกพาใส่
ค่ะ อืม เขียนได้เลย ตอนนี้มีละมีเส้นไหมคะ
ไม่มีครับไม่มี
โอ้จีเป็นคนนึงเลยที่ถ้าไม่มีเส้นเนี่ยเขียนไม่ตรง
เขียนไม่ตรง ไม่เป็นไรครับอันนี้มันเล่มเล็กอะ
<laughs> ถ้า อ๋อเล่มเล็ก
ใช่แต่ถ้าแต่ถ้าสมมุติว่าเป็นเล่มใหญ่อย่างเป็น
ค่ะ
เอ ห้า เป็นขนาด เอ ห้า ครับก็จะมีเส้น
ค่ะ อ๋อ
อ่า
แล้วก็แบบนี้ก็จะมีเส้นใช่ไหมคะ เหมาะกับน้องๆเด็กนักเรียน
ใช่ครับใช่ครับ ใช่
วัยใสมัธยมปลายอย่างนี้นะคะ
ครับผม
เล่มนี้ราคาประมาณเท่าไหร่คะ ตัวนี้น่ารักมากเลย
เอ่อเล่มนี้ประมาณหกสิบบาทครับ
หกสิบ บาทเท่านั้นนะคะ
ใช่
สามารถพกพาไปโรงเรียนไม่อายเพื่อนเลยค่ะ จดกันบ้านออกมานะคะ คุณครูชม <laughs> เพราะเห็นปกน่ารัก
<laughs> น่ารักใช่
ใช่
อันนี้ก็จะมีเส้น
เอ๊ะ อ๋อ มีเส้นอย่างนี้จีชอบจีได้จีได้
ใช่
ครับ
ได้อยู่ค่ะ แล้วเล่มเล็กตัวนี้ต่างกับอย่างอันนี้ยังไงคะอุ้ยมันมีลายแบบน่ารักมาก
เอ่อ อันนี้เป็นลาย pattern ครับเป็นลาย pattern ใช่ก็จะออกแบบมาให้ไม่ซ้ำกับอันอื่นด้วยอะไรอย่างนี้
ลายแพทเทิร์น ค่ะ
ขนาดก็จะเป็นขนาดเล็กเหมือนกันครับขนาดพกพาเหมือนกันเรียกได้ว่าเอ่อสะดวกแบบไหนชอบแบบไหนก็พกแบบนั้น
อื ม ก็ยังคงเป็นน้องไรอันที่แบบได้รับความนิยมอยู่
ใช่ครับใช่
ลายไหนขายดีที่สุดคะไหนอยากให้แนะนำมากเลย
เอ่อจริงๆแล้วขายดีทุกลาย
ในทั้งหมด ขายดีทุกลายเลย
<laughs> ใช่ครับเพราะอย่างที่บอก
ที่ขายดีทุกลายไม่ใช่อะไรนะคะ เดินเข้าไปเลือกไม่ถูกเอาหมดเลยค่ะ
ใช่
ราคาไม่แพงด้วย
ครับ
ใช่ไหมคะ
แล้วก็แต่ละแต่ละ character เขาก็จะมีสาวกของเขา
อืมอ๋อ
อ่าต้องบอกว่าแต่ละ character ก็จะมีสาวกใช่
เป็นไอดอลของ ของฉันอะไรอย่างเงี้ย
แบบเฮ้ยเห็นไลอ้อนที่ไหนหยิบทุกอย่างที่เป็นไลอ้อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อื ม แล้วแบบนี้ถ้าเกิดเอ่ออยากจะได้ณตอนนี้ค่ะใน Shopee และ Lazada เนี่ยเข้าไปที่
ครับ
Shopee ต้องค้นหาคำว่าอะไรคะ
อ่าสามารถค้นหาคำว่า Dilokstationery ได้เลยครับ
Dilokstationery ทั้ง Shopee และ Lazada ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช้ชื่อร้านเดียวกัน
ตอนนี้ในร้านมีโปรโมชั่นอะไรอยู่ไหมคะ
อ่าตอนนี้ก็จะมีส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อ่าทุกทุกรายการ
ส่วนลด ทุกรายการรวมทั้งน้องสติกเกอร์นี้ด้วยถูกอยู่แล้วยังถูกไปอีก
ใช่ครับใช่ ใช่ครับ
ตอนนี้ Thailand Comic Con มีแจกโค้ดเพิ่มเติมด้วยใช้ได้ไหมคะ
เอ่อใช้ได้ครับ
ใช้ได้อีก สินค้าราคาไม่แพงสวยน่ารัก
ครับ
ลดราคาอยู่แล้ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แถมไปเก็บโค้ดนะคะของ Thailand Comic Con ทั้ง Shopee และ Lazada เขาลดเพิ่มให้อีก คุ้มมากๆค่ะ เก็บเป็นเซตทุกเซตเลยนาทีนี้ แล้วก็อันเนี้ยเพิ่งออกมาด้วยนะคะ ได้ข่าวว่ามีจำนวนจำกัด
ใช่
ใช่ครับใช่
มีจำนวนจำกัดหมดแล้วหมดเลยนะคะ ถ้าออกมาก็อาจจะไม่ใช่ลายพวกนี้แล้ว
เราก็จะใช้วิธีการ rotation เปลี่ยนลายไปเรื่อยๆ
อืมเปลี่ยนลายไปเรื่อยๆเพราะงั้นถ้าอยากเก็บให้ครบก็ต้องเก็บเซตนี้ด้วยใช่ไหมคะ
อ่า ใช่ครับ
เอาล่ะ ทีนี้ถ้าเกิด สมมุติว่าเราพลาดเนี่ย บางคนแบบโอ้โหช็อปไม่ทันเลย
ครับ
ทางดีโลกมีช่องทางติดตามช่องทางไหนอีกบ้างคะ
เอ่อของเราช่องทางการจัดจำหน่ายของเราตอนนี้ก็ค่อนข้างค่อนข้างที่จะกว้าง
ค่ะ อื
เราก็จะมีวางขายที่
ม
บี ทู เอส อ่ามี
ค่ะ
The Mall มี
ค่ะ
ซี เอ็ด มีร้านในอิน
ค่ะ
แล้วก็สมใจทุกสาขา
อ๋อ คือเดินเข้าไปคือมีแน่นอนทุก
ใช่
ใช่ครับใช่
สาขาเลย โอ้หาซื้อได้ง่ายด้วย
นอกจาก นอกจากคอลเลกชันเนี้ยครับเรายังมีสินค้าที่เป็น
ค่ะ
Kakao Friends คอลเลกชันอื่นๆอีกอ่าแต่ทีนี้ต้องไปต้องไป
อืม มีรูปไหมคะมีอยาก่เห็นจังเลย
เอ อ จะเป็นจะเป็นสินค้าประเภทอ่าปากกาดินสอกดอ่า
ประเภทไหนบ้างคะ อื ม ค่ะ
ไม้บรรทัด
marking tape ไม้บรรทัดแฟ้มอะไรพวกเนี้ยครับ
อ่า ใช่ยังมีอีกเยอะเลยครับผม
โอ้โห
ใช่
ครบถ้วนคือเปิดกระเป๋ามานี่คือเป็น
ก็คือ
Kakao Friends หมดเลย
ใช่
ใช่ครับ
พร้อมสับนะคะ แต่ว่าวันนี้เราเอาคอลเลกชันที่เป็น New Arrival มานำเสนอให้ก่อนนะคะ แต่ถ้ามันมีตัวอื่นๆที่สนใจสามารถเข้าไปดูที่ช็อปได้
ได้ครับ
ได้ยินว่าสำหรับ Thailand Comic Con เนี่ยมีตัว Exclusive ด้วย
ถูกต้องครับ
อยากจะให้แนะนำว่ามันคืออะไรคะ
วันนี้เราก็จะมานำเสนอเป็นตัวนี้ตัวนี้ครับนี่ด้านในนะครับก็จะเป็นเหมือนเป็น gift set
ค่ะประกอบด้วยอะไรบ้างคะ
อ่าอันนี้จะเป็น เอ่อจะมีถุงผ้ามีสติกเกอร์
ยกยกได้เลยค่ะ เดี๋ยวต้อง
จะมีถุงผ้านะครับอ่ะ
ผ้า
แล้วก็มี
เปิดถุงผ้าให้ดูนะครับผม
อ๋อ เป็นถุงรักโลก ถุง โอ้ ตายแล้วสีสันสดใส
ตัวนี้น่ารักมากใช่ครับ
อ่า เป็นลายใหม่ล่าสุดเช่นกันนะครับ
โอ้ย ตายแล้ว
โทษนะครับ
ละลายค่ะ ตอนนี้นะคะคือทุกคนต้องบอกว่าไม่มีถุงผ้าไม่ได้ เพราะปัจจุบันนะคะไม่ว่าเราจะไปซื้ออะไรที่ไหนแม้แต่เซเว่นอีเลฟเว่นเราก็ต้องพกถุงผ้า เพราะฉะนั้นนี่เป็นถุงผ้าที่คุณห้อยแล้วใครๆต้องอิจฉา
อ่า
ใช่
ต้องหันมามองแน่นอน และอาจจะต้องมีเดินมาถามแน่นอนซื้อจากไหนคะ มีเฉพาะเซต Exclusive ค่ะ เดี๋ยวเชิญแนะนำต่อได้เลยค่ะพูด
ใช่ครับ
ในกล่อง
อ่ะ
เยอะไปหน่อย
มีอะไรบ้างเอ่ย
อ่ะในกล่องก็จะมีเป็นสติกเกอร์สติกเกอร์ครับแล้วก็มีปฏิทินของปี
ค่ะ
สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วก็
อ๋อ
planner ให้ด้วย
planner เอ้ยเนี่ยนี้เล่มหนากว่าเล่มนี้
ใช่ครับอันนี้จะเป็นแบบ planner โทษนะครับเป็น planner รายปีด้านในก็จะเป็นแบบพิมพ์ลาย
ได้ค่ะ อ๋อ มีลายมีแบบให้จดแบบ
อ่า ใช่ครับ
เยอะกว่าอันโน้นใช่ไหมคะตายแล้ว
ใช่ เดี๋ยวแอบแอบแอบให้ดูแอบให้ดู
ได้ค่ะเชิญค่ะ
เป็นธีมของมันเนี่ยครับ
โห มีความหวานมุ้งมิงนะคะ
January อ่า
เซตนี้เขาดูแล้วจะเป็นสีสันสดใส
นี่ครับ
อันนี้จะเป็นแบบออกพาสเทลหน่อยๆอันนี้
ใช่
ใช่ครับ
จะแบบสดขึ้นมาเลยเหมือน summer อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ตัวนี้จะเป็นอีกคอลเลกชันหนึ่งนะครับของทาง Kakao Friend เหมือนกันนะครับ
อ๋อ ค่ะ
ก็คือถ้าสังเกตดีๆเนี่ย คือแต่ละคอนเซปต์เนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันประมาณนั้นนะคืรับผม
อ ม
ซึ่งก็แนะนำว่าควรจะมีทุกคอลเลกชันเลย
ทุกคอลเลกชันใช่
ใช่แล้ว
<laughs> เพราะว่าน่ารักทั้งทุกทุกคอลเลกชันเลยจริงๆนะครับผม
แน่นอนค่ะ สนนราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะ
เอ่อตัวนี้ถ้าเป็น gift set จะอยู่ที่เซตละห้าร้อยบาท
ค่ะ เซตละห้าร้อยบาทได้
ก็คือได้ทั้งหมดสี่ชิ้น
หนึ่งสอง สาม สี่ สี่ชิ้นเท่านั้น
ใช่ครับ
ห้าร้อยบาทนี่ราคาเน็ตเลยใช่ไหมคะ
เอ่อตอนนี้วันนี้มีโปรโมชั่น Flash Sale อยู่ใน Shopee ครับ
ตอนนี้บน Shopee ของเรานะคะ มี Flash Sale อยู่นะคะ
ใช่
รีบกดเข้าไปเลยลดเท่าไหร่คะ
เอ่อจาก ห้าร้อย บาท ตอนนี้เราลดเหลือ สามร้อยห้าสิบ บาท
เหลือ สามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ
ถึง หกโมง
หกโมงเย็นเท่านั้น
อ่าหกโมงเย็น ครับ
แนะนำว่าใครที่ดิวอยู่ตอนนี้นะคะ อย่างแรกเลยเข้าไปเก็บโค้ด
ครับใช่ครับ
เก็บโค้ดเสร็จรีบเข้าไปที่หน้า Flash Sale นะคะ รีบใช้โค้ดได้เลย เพราะตอนนี้นะคะ เขากำลังเซลล์อยู่นะคะ Exclusive มีทั้ง box set เอาไว้จะเก็บเป็นของขวัญก็ได้ หรือจะเก็บไว้ใช้เองก็คุ้ม มีได้ทั้ง สาม สี่ชิ้นนะคะมีกระเป๋า
ครับ
โอ้โห ดูผ้า
อ่ะลองลอง
ให้ให้ให้
หนาด้วยค่ะ
ลองถือลองถือกระเป๋า
ให้ดูได้เลยครับลองถือใช่
เห็นไหม เห็นไหม ไปไปเซเว่นกัน
อ่า
นี่ มันก็จะสดใสประมาณนี้นะคะเหมาะกับวัยเราใสๆ
ครับ
เงียบ <laughs> อันนี้จะเป็นกระเป๋าผ้านะคะ
เนี่ย
ไซส์กำลังเหมาะนะคะ แล้วก็จะมี planner สำหรับการจดบันทึกนะคะ
ครับ
คุณจะทำอะไรเมื่อไหร่กันลืม ใครที่หลงขี้ลืมเนี่ยควรมี ก็จะเป็นธีมของเขาพกเข้าไปในกระเป๋าด้วยรับรองว่าไม่แตกธีม แล้ว
ใช่
อืมใช่
ก็จะมีสติกเกอร์เอาไว้เสริมกับตัว
สติกเกอร์
planner อีกนะคะ คุณจะจดจะอะไรจะเสริมอารมณ์อยากจะใส่ emotion แปะสติกเกอร์เข้าไปใน planner ของเราก็ได้ แถมยังมีปฏิทินให้ด้วยนะคะปฏิทินในแต่ละหน้านี่เหมือนกันไหมคะ
ใช่ครับ ไม่เหมือนครับ ก็จะเปลี่ยน character ไปเรื่อยๆอย่างที่เห็น
ก็ไม่เหมือนนะคะ เปลี่ยน character ไป เพราะฉะนั้นนะคะ สาวกของ Kakao Friend นะคะ ที่อยากจะสะสมให้ครบเซต ไม่ควรพลาดนะคะสำหรับ Flash Sale ณตอนนี้ ถึงหกโมงเย็นเท่านั้นนะคะ
ถึงหกโมงเย็นครับ ใช่
โอเค มีอะไรอยากจะฝากจะเสริมอีกไหมคะ
อืม ก็
line up ในอนาคตหรืออะไรยังไง
ก็ฝากเอ่อ Dilokstationery ไว้
ค่ะ
กับลูกค้าทุกท่านนะอ้าว
ค่ะ
แล้วก็นอกจากที่เรามี Kakao Friend แล้วเรายังมีลิขสิทธิ์ตัวอื่นๆอีก เราจะมีเอ่อ We Bare Bears รู้จักไหมครับ
วีแบแบ
ที่เป็นหมีเป็นหมี สาม ตัว มีกิซซี่ มีไอซ์แบร์แล้วก็มีแพนด้าอ่า
ค่ะ อ๋อ ตอนนี้มีออกมาบ้างแล้วหรือยังคะ
เอ่อมีออกคอลเลกชันที่เป็นแบบฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งเหมือนกันอ่าเขาบอกว่าต้องติดตาม
อ๋อแต่วันนี้ไม่ได้หยิบมาก็
ใช่ครับ
ฝากติดตามนะคะ เข้าไปกดติดตามของทางดีโลกเอาไว้นะคะไม่ว่าจะ
นี่มีมี tie-in product ให้
อ่า
นี่ครับ
จะมีขึ้น
ดูด้วยได้
อ่า
ตัวอย่างสินค้า
เลยว้า ย
ก็จะน่ารักไม่แพ้กันต้องบอก
ตายแล้วค่ะ กดติดตามร้านค้าไว้นะคะ ถ้ามีคอลเลกชันใหม่ๆนะคะ ดีโลเขาก็จะนำมาเสนอให้นะคะ แต่ถ้าตอนนี้เข้าไปก็จะได้ในตัว Exclusive นะคะ ราคาพิเศษนะคะ
ครับ
อย่าลืมนะคะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาแนะนำสินค้าน่ารักน่ารักให้เรานะคะ ใจละลายแล้วก็อาจจะละลายเงินในกระเป๋าไปด้วยหลายอย่างนะคะ
ยินดีครับ <laughs>
อ่ะ ย้ำกันอีกครั้งนะคะ พบกับความสนุกและของสะสมสุดปังกับแคมเปญ Thailand Comic Con Online สองพันยี่สิบ แคมเปญแรกของ Thailand Comic Con ที่คุณสามารถช็อปสินค้า Pop Culture ได้ง่ายๆเพียงแค่ปลายนิ้ว อย่าลืมนะคะบน Shopee และ Lazada วันนี้จนถึงวันที่ สอง ธันวาคมค่ะ ไว้พบกันในช่วงหน้านะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบคุณค่ะ
ยินดีครับขอบคุณครับ